กับสวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนทราเฟื่องฟุ้งนะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุทธิสาเละเซนนะครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับเป็นตัวแทนมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็เราได้รับมอบหมายในส่วนของด้านการเรียนการสอนนะครับว่าวันนี้จะมานำเสนอนะครับแนวปฏิบัติที่ดีนะครับในเรื่องของเทคนิคการส่งเสริม Soft Skills นะครับของศึกษาของนักศึกษานะครับหลักสูตรนวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศูนย์นนทบุรีนะครับ ก็สบายๆนะครับก็จะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับก็ ที่มาและความสำคัญนะครับก็อย่างแรกก็อยากจะพูดก่อนก็คือหลักสูตรของเราเนี่ยเพิ่งเป็นหลักสูตรที่เกิดมาไม่นานนะครับก็คือหลักสูตรของเราเป็นเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชานวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพนะครับเปิดการเรียนการสอนนะครับเพิ่งเปิดมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะครับก็คือปีนี้เราก็จะมีนักศึกษาครบทั้งสี่ชั้นปีนะครับก็ในเรื่องของเริ่มต้นของการทำหลักสูตรเนี่ยด้วยความที่หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์แล้วกับบริบทที่เป็นราชมงคลดังนั้นเราก็จะมี challenge ค่อนข้างเยอะเพราะว่าด้วยความที่เป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์แล้วนักศึกษาในยุคปัจจุบันนะครับใน generation ปัจจุบันเขาก็จะมองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันยาก ไม่อยากมาเรียน แล้วหลักสูตรมหาลัยเราเนี่ยก็เคยมีหลักสูตรที่เป็น Pure Science ที่เป็นฟิสิกส์เคมีนะครับแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับหลักสูตรเหล่านั้นก็เหมือนประมาณว่ายอดนักศึกษาก็ค่อยๆลดลงจนสุดท้ายหลักสูตรก็ต้องปิดตัวไป คราวนี้ด้วยความที่สาขาเราก็ต้องมีหลักสูตรอยู่นะครับก็หลักสูตรเนี้ยเป็นหลักสูตรที่เราทำในลักษณะที่ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจหรอกว่ามันจะไปรอดหรือเปล่าเราก็มีความฉีกแนวเล็กน้อยเพราะว่าด้วยความที่หลักสูตรวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเราก็เลยทำการปรับให้เป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่สามารถจับต้องได้ มันก็เลยเป็นที่มาจากเดิมเนี่ยที่เราเคยคิดว่าหลักสูตรวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะต้องเป็นวิทยาศาสตร์บัณฑิตเราก็เลยทำเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตซึ่งจะเน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่เป็นในเรื่องของการปฏิบัติ ดังนั้นการปฏิบัติครับก็แน่นอนว่า บุคลากรก็ต้องเหนื่อยขึ้นเพราะว่าด้วยความที่มันมีวิชาปฏิบัติค่อนข้างเยอะมันเป็นการจับมือทำนะครับก็คือนักศึกษาที่เข้ามาเรียนก็ก็เราก็ต้องสอนในเรื่องของการฝึกปฏิบัติดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องเน้นนะครับที่ไม่ได้เป็นความรู้มากจนเกินไปนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของอ่าของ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  soft skill ตรงส่วนนี้นะครับก็คือเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเราต้องยังคงความเป็นวิชาการยังคงมีความเป็นวิทยาศาสตร์แต่เราอยากให้เป็นวิทยาศาสตร์นั้นเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่เครียดนะครับเราก็เลยเอา soft skill นะครับทักษะนี้เข้ามา ในปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของ soft skill เนี่ยเป็นทักษะหนึ่งนะครับที่สำคัญสำหรับ การทำงานในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในเรื่องของการทำงานกับผู้อื่นนะครับ มันนอกเหนือจากทักษะวิชาชีพ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจากการที่เราได้ไปถาม สถานประกอบการนะครับ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย stakeholders นะครับ เขาก็จะเน้นในเรื่องของ soft skills ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ มันมันก็เชื่อมโยงไปทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องการทำงาน ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการจัดการอารมณ์ อี คิว นะครับ หลาย ๆ ที่เริ่มมีการเน้นว่า อี คิว สำคัญกว่า ไอ คิว จาก keyword นี้แหละครับ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค มันเป็นโจทย์สำคัญเนาะที่เราอยากจะเอา soft skill เนี่ยเข้ามา ภาษาในหลักสูตร จริง ๆ ผมเชื่อว่าทุกหลักสูตรมีแหละ แต่ว่าเราจะต้องทำให้มันเขาเรียกว่าเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเรา search ใน Google หรือเราไปอ่านตามวารสารหรือ journal เนี่ย soft skills เนี่ยมันมีทักษะอยู่หลายด้านมากมายนะครับ ก็จากสไลด์ที่เห็นนะครับก็คือสังเกตนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ย soft skills เนี่ยมีผลต่อการทำงานถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ hard skill หรือ skill วิชาชีพทักษะยังคงมีอยู่ แต่อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ ซึ่งมันเป็นทักษะบูรณาการที่สำคัญนะครับ ทีนี้ในส่วนของคำว่า soft skills นะครับกับหลักสูตรมันเกี่ยวข้องกับ เค เอ็ม อย่างไร แน่นอนครับว่าเราต้องการให้ เค เอ็ม เนี่ยเข้าไปอยู่ในทุกกระบวนการนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของเทคนิคการเรียนการสอน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ดังนั้นอันนี้คือเป็นขั้นตอนนะครับที่เรา เขาเรียกว่าเราตั้งขึ้นมานะครับว่าเราจะทำยังไงให้นักศึกษาเนี่ยมี soft skills ที่ดี เราก็เลยเริ่มที่จะเสริมเทคนิคการสอนเข้าไปในรายวิชานะครับ เราก็มีอยู่ ห้า ขั้นตอนตามกระบวนการที่เห็นนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของการที่บุคลากรนะครับ อาจารย์หลักสูตรเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า soft skills คืออะไร มันมีความสำคัญอย่างไร จากนั้นเมื่อเราเข้าใจแล้วเราถึงจะกำหนดว่าเราจะส่งเสริม soft skills อะไรบ้างให้กับนักศึกษาในหลักสูตร เพราะว่า soft skills มันมีเยอะมากครับ เราค่อยๆทำไป มันจะทำเพราะว่าถ้าถ้าจำไม่ผิดมันมีประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ทักษะในส่วนของ soft skills แต่ว่าเราก็จะเลือกส่วนที่สำคัญเข้าไปก่อนก่อนที่เราจะขยายผลต่อนะครับ จากนั้นกำหนดในส่วนของตัวรายวิชาที่เราจะเสริมเทคนิค soft skills นะครับ และเราติดตามผล ณ เฟสนี้นะครับ การติดตามผลของเรานะครับ เรายังคงไม่ได้เป็นการประเมินจริงจัง แต่เราจะสังเกตพฤติกรรมของนักศึกษาก่อนว่า เมื่อเราเสริมทักษะเข้าไปแล้ว นักศึกษาเขามีปฏิกิริยาอย่างไร ลักษณะท่าทางหรือบุคลิกนะครับ หรือความเห็นนะครับของตัวนักศึกษาเป็นอย่างไรนะครับ จากนั้นเราเก็บข้อมูลรวบรวมทั้งหมดครับ แล้วก็เราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ให้กับอาจารย์ในหลักสูตรในคณะหรือแม้กระทั่งในระดับมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับ ก็อันแรกครับก็คือเราก็อาจารย์หลักสูตรก็ประชุมนะครับร่วมกันก่อนนะครับก็คือเหมือนเราก็ เขาเรียกว่าไปทำการบ้านมาไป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 พยายามทำความเข้าใจว่า soft skills เนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็ให้แต่ละคนนะครับลองพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับในใน meeting ของของอาจารย์ในหลักสูตรนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการที่เราจะเคาะว่าโอเคเราจะเอาทักษะอะไรขึ้นมาเพื่อส่งเสริมนักศึกษาเป็นตัวเริ่มต้นก่อนนะครับซึ่งจากการที่เราค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับพูดคุยกันนะครับเราก็สรุปว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสี่ด้านนี้ก่อนนะครับก็คือในเรื่องของการสื่อสารการทำงานร่วมกับผู้อื่นการคิดอย่างมีเหตุมีผลแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ สี่อย่างนี้นะครับเราก็คุยตกลงกันแล้วว่าโอเคมันเป็นตัวสำคัญเนาะเพราะว่าเราอยากให้เด็กสื่อสารเป็นสื่อสารคุยรู้เรื่องทำงานกับผู้อื่นได้ไม่ใช่นั่งอยู่คนเดียวนะครับ เริ่มที่จะคิดอย่างมีเหตุมีผลมีตรรกะในการคิดว่าเหตุและผลเป็นอย่างไรและสุดท้ายให้เขาปลดปล่อยในเรื่องของการมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะครับอันนี้คือเป็นสี่ทักษะที่เราคิดแล้วว่าโอเคนะครับเราเราจะเลือกสี่ทักษะนี้เพื่อเป็นเทคนิคที่เราจะส่งเสริมเข้าไปในรายวิชานะครับ ซึ่ง ในรายวิชาที่เราส่งเสริม soft skills นะครับก็เหมือนที่บอกครับว่าเรายังคงเป็นในเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมนะครับ เราก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายวิชานะครับด้วยความที่หลักสูตรของเรานะครับเป็นหลักสูตรที่เน้นในเรื่องของการปฏิบัติดังนั้นรายวิชานะครับที่เราสอนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยกิตที่มีทฤษฎีควบกับปฏิบัติหรือเป็นวิชาที่เป็นปฏิบัติล้วนอย่างเช่นถ้าเป็นทฤษฎีควบกับปฏิบัติก็จะเป็นทฤษฎีสองชั่วโมงปฏิบัติสองชั่วโมงนะครับหรือถ้าเป็นวิชาปฏิบัติล้วนก็จะยิงยาวทั้งวันเลยคือเป็นปฏิบัติทั้งหมดหกชั่วโมงนะครับดังนั้นก็อาจารย์เขาอาจารย์แต่ละคนนะครับเมื่อได้รับมอบหมายแล้วว่าโอเคต้อง มีเทคนิคในการส่งเสริม soft skill ในการสอนอาจารย์เขาก็เตรียมแผนการสอนนะครับในส่วนของการปฏิบัติว่าเราจะส่งเสริมเด็กอย่างไรนะครับอย่างอย่างสไลด์นี้นะครับก็มีอยู่ด้วยกันสามวิชานะครับอย่างเช่นวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแน่นอนครับเราไม่ได้ให้เด็กเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับว่าต้องท่องสูตรต้องคำนวณไม่ใช่แต่จะเป็นในเรื่องของพื้นฐานที่เราเอาองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้นะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างในภาพนะครับก็คือในส่วนของที่เป็น part ที่เป็นเคมีฟังดูมันอาจจะยากแต่ถ้าเราบอกว่าเป็นเคมีที่เกี่ยวกับการย้อมนะครับโดยใช้สีจากธรรมชาติ ดังนั้นเด็กบางคนเขาจะไม่รู้ครับว่าเอ๊ะการย้อมโดยใช้สีธรรมชาติย้อมใช้สีธรรมชาติใช้ขมิ้นใช้นี่หรือเปล่าเราเน้นในเรื่องของระดับที่เป็นในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าวิสาหกิจชุมชนอย่างเช่นเราก็บอกว่าเราก็ถามเด็กว่ารู้จักการย้อมครามไหมเด็กบางคนเขาบอกว่าเคยรู้จักสีครามแต่ไม่รู้ว่าครามมันคืออะไร เราก็แทรกตรงนี้ครับก็เป็นองค์ความรู้ว่าโอเคต้นครามเป็นอย่างนี้วิธีการทำภูมิปัญญาชาวบ้านทำแบบนี้เราใช้กระบวนการทางเคมีไปอธิบายเด็กว่าการย้อมมันเกิดจากอะไรอย่างเช่นการผสมตอนแรกมันไม่เป็นสีน้ำเงินนะแต่ถ้าเอาผ้ามัดย้อมไปชุบแล้วมันจะเป็นสีออกเขียวเหลืองซึ่งกระบวนการเคมีมันอธิบายแบบนี้หลังจากนั้นมันถูกอากาศค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นสีน้ำเงิน เด็กหลายคนเขาว้าวครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าออกย้อมครามมันต้องทำแบบนี้ ดังนั้นเราก็ เสริมนะครับในเรื่องของ soft skill ก็คือในเรื่องของการที่เราแทรกความรู้เข้าไปบวกในเรื่องของการที่คิดอย่างมีเหตุมีผลว่าโดนอากาศเกิดอะไรขึ้นพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจรวมถึงสุดท้ายครับในเรื่องของการที่เราให้เด็กเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์เราก็สอนวิธีการมัดย้อมเด็กเขาก็ชอบ happy มากครับก็ขยันมัดย้อมแต่ละคนก็มัดย้อมหลายรูปแบบนะครับได้เป็นลายผ้าที่แตกต่างกันเขาก็ได้ผลงานก็ได้ผลงานได้เสื้อคนละตัวกลับบ้านไปนะครับซึ่งเป็นการมัดย้อมด้วยฝีมือของเขาเองนะครับก็คือเหมือนกับว่าจับต้องได้นะครับได้ชิ้นงานและเขาก็ได้องค์ความรู้ด้วยว่าครามมันย้อมอย่างไรมีที่มาในการทำอย่างไรรวมถึงการมัดย้อมมันใช้เชือกมัดใช้วิธีการขดใช้หนังยางทำอะไรอย่างไรนะครับอันนี้ก็เด็กก็จะได้เรียนรู้นะครับรวมถึงในส่วนของวิชาที่เป็นในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการที่ให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ว่า โมเดลธุรกิจนะครับ Business Model Canvas เก้า ช่องเราก็สอนเด็กนะครับว่าวิธีการในการในแต่ละช่องทำอย่างไรเขียนจริงปฏิบัติจริงอย่างเช่นในรูปครับก็คือให้นักศึกษานะครับทำ ธุรแผนธุรกิจเป็นขนาดย่อมแล้วก็มีการขายจริงนะครับก็คือเป็นไก่ทอดน้องวิทย์นะครับก็คือให้เด็กเนี่ยวางแผนจาก Business Model Canvas จากนั้นก็ทำการเขาเรียกว่าทำทุกอย่างเลยตั้งแต่ในเรื่องของการควบคุมต้นทุนการซื้อวัตถุดิบการออกแบบหน้าร้านการขายการบริหารจัดการเงินรวมถึงการที่เราคำนวณในแต่ละครั้งไม่ใช่ขายครั้งเดียวนะครับขายหลายสัปดาห์แล้วเรามาคำนวณดูว่ามันคุ้มทุนไหมนะครับเราก็สอนในเรื่องของเพราะเป็นส่วนหนึ่งของการทำนวัตกรรมนะครับก็ให้เขาก็ผนวกเสริมเข้าไปรวมถึงวิชาอันนึงครับมันเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตก็คือวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็ ด้วยความที่ตอนนั้นเริ่มต้นหลักสูตรเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับเราก็เลยลงทุนนักศึกษาด้วยกันที่ว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลงทะเบียนกันจ่ายเงินให้นักศึกษาด้วยไปเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับสภากาชาดไทยนะครับเด็กก็ได้ประสบการณ์ครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการอบรมเฉพาะตัวนักศึกษาอย่างเดียวได้ไปพบปะผู้คนภายนอกบุคคลทั่วไปเป็นการอบรมกับบุคคลทั่วไปได้เรียนรู้วิธีการว่า ซี พี อาร์ ทำอย่างไรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำอย่างไรนะครับเหล่านี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของทักษะที่มันเหมือนกับว่าให้เด็กติดตัวให้เด็กมีความสุขในการเรียนรู้นะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของรายวิชานะครับเราก็จะมีโครงการนะครับในการพัฒนาสมรรถนะนักศึกษาที่ได้งบประมาณมาจากคณะนะครับเพื่อส่งเสริมนะครับทักษะของนักศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเราก็ทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอาหารในอนาคตนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของอาหารอนาคตก็จะเป็นในเรื่องของการทำวุ้น นะครับก็มีการบรรยายเบื้องต้นว่าทำไมวุ้นมันถึงเป็น future food มันมีความสำคัญอย่างไร จากนั้นก็จะบอกกระบวนการในการวิธีทำแล้วก็เหมือนเดิมครับก็คือเราก็มีวัตถุดิบให้นักศึกษานะครับแล้วก็ส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำการออกแบบก็มีความคิดสร้างสรรค์ทำวุ้นเป็นลวดลายนู่นนี่นั่นนะครับรวมถึงในเรื่องของการใช้ เอ ไอ นะครับในการนำเสนอข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ก็ให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าใจว่า เอ ไอ เนี่ย นำเสนอเขาเรียกว่าการ generate รูปภาพ การทำไฟล์นำเสนอทำอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการแบ่งกลุ่มนักศึกษานะครับให้ฝึกทำแล้วก็ฝึกนำเสนอด้วยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการที่ การทำงานร่วมกันนะครับ เพราะว่าแบ่งกลุ่มทำงานร่วมกัน แล้วก็ได้มีการสื่อสารพูดคุยกันกับนักศึกษากับเพื่อนในกลุ่มนะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจาก ในส่วนของการที่เราเสริมเทคนิค soft skill เข้าไปในรายวิชา มีโครงการพัฒนาสมรรถนะนักศึกษา เราก็ได้พานักศึกษาครับไปดูงานนอกสถานที่นะครับเราไปดูโรงเราไปดูสถานเราไปดูหลายที่นะครับ ก็อย่างเช่นในเรื่องของงานนิทรรศการวันนักประดิษฐ์นะครับ หรือมางาน งานที่เป็น Expo ที่จัดโดย Research Expo ของวชนะครับทั้งไบเทคบางนา ทั้งเซ็นทรัลเวิลด์เราก็พานักศึกษาไปดูงานไปเปิดโลกนะครับ ไปดูว่าความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมมันมีอะไรบ้างนะครับ ให้นักศึกษาเขาได้ไปดู นอกจากนี้เราก็มีในเรื่องของการศึกษาดูงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาในหลักสูตร อย่างเช่น วิชาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านอาหาร เราก็พานักศึกษาครับไปดูงานที่โรงงานของบริษัทอายิโนโมโตะที่เป็นโรงงานการผลิตผงชูรส ให้เขาไปเรียนรู้กระบวนการนะครับ ไปเห็นว่า ผงชูรสเนี่ยผลิตได้อย่างไรนะครับ รวมถึงกระบวนการผลิตที่มันทันสมัยสะอาดมีวิธีอย่างไร รวมถึงในเรื่องของเทคโนโลยีการหมักครับ เราก็พานักศึกษาครับไปดูงานไปดูสถานที่จริงที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงที่แจ้งวัฒนะ อันนี้ก็เจ้าของก็ใจดีกับเรามากนะครับ ก็คือเขาให้เราดูตั้งแต่เขาสอนวิธีกระบวนการหมักเลยว่าหมักลอยหมักจม หมักเบียร์สดเป็นอย่างไรนะครับ เข้าไปดูถังหมัก เข้าไปดูว่าข้าวบาเล่วัตถุดิบเป็นอย่างไร กระบวนการที่เป็นในการหมักใช้ hop อย่างไร เข้าไปถึงในเรื่องของห้องการหมักครับ ห้องของการหมักว่าการหมักเบียร์มีกี่ประเภท มีทั้งประเภทที่เป็นเบียร์ดำเบียร์เบียร์เอ่อเขาเรียกว่า เบียร์โรเซ่เบียร์อะไรพวกนี้ครับ มีหลายอย่างมากมาย รวมถึงมีการให้เราชิมนะครับ อันนี้ก็เป็นความเพลิดเพลินของนักศึกษานะครับ ได้ความสนุกสนานนะครับ ทางด้านขวามือนะครับก็คือในเรื่องของกิจกรรม Home Room การให้คำปรึกษา เราก็คุยกันในหลักสูตรว่าโอเคเราเสริมทักษะอ่าสี่สี่ทักษะนะครับแต่ว่ามันจะมีทักษะอื่นๆที่เรายังไม่ได้เสริมเราก็เลยอ่าอ่าใช้วิธีการก็คือเป็นกิจกรรม Home Room ได้คุยกับนักศึกษาร่วมกันนะครับทั้งในเรื่องของการให้คำปรึกษานะครับในการพูดคุยในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับอ่าอาจจะเป็น Home Room ส่วนใหญ่เราเนื่องความที่เราภาระการสอนเราเยอะก็จะ Home Room ประมาณเดือนละครั้ง สัปดาห์อ่าบางทีก็เดือนละครั้งขึ้นอยู่กับว่าเราเวลาเรานักศึกษากับเราตรงกันมากแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่เราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับทั้งในเรื่องของการเรียนนะครับว่าเรียนเป็นยังไงบ้างวิชาอื่นเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงเรามีไลน์กลุ่มนะครับที่ได้พูดคุยกับนักศึกษานะครับแม้กระทั่งในเรื่องของบางทีนักศึกษาเขามีปัญหาเขาไลน์มาหาส่วนตัว สามสี่ ทุ่มเราก็พยายามตอบนะครับในเรื่องของการให้คำปรึกษานะครับ ซึ่งจากการที่เราเสริมทักษะ soft skill นะครับในรายวิชาการจัดโครงการนะครับหรือแม้กระทั่งการพานักศึกษาเนี่ยไปดูงานนะครับเราก็ติดตามผลนะครับซึ่งในเฟสแรกของเรานะครับเราก็ติดตามผลก็คือเราดูในเรื่องของ พฤติกรรมนะครับว่า หลังจากที่เราส่งเสริมไปแล้วมีกิจกรรมไปแล้วเนี่ยนักศึกษาเนี่ยเขา เขามีการตอบรับอย่างไรนะครับก็สิ่งที่เราสังเกตได้นะครับจากการที่คุยกันนะครับประชุมร่วมกันของอาจารย์หลักสูตรนะครับก็คือนักศึกษาเนี่ยมีการสื่อสารและปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่านักศึกษาที่เข้ามาบางทีเนี่ย ในช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะ อยู่ในระหว่างการปรับตัวอาจจะไม่ชินกับการเรียนในมหาลัยเขาอาจจะแบบอยู่เงียบๆอะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งนักศึกษาบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหา เพราะว่าเราก็มีนักศึกษาที่เขาเรียกว่าเป็น เป็นลักษณะพิเศษเราก็พยายามที่จะต้องช่วยเหลือนะครับก็หลังจากที่เราพยายามส่งเสริมไปแล้วเนี่ยเขาก็มีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกับเพื่อนมากขึ้นพูดคุยกับ อาจารย์นะครับได้มากขึ้นนะครับมีความสามารถที่จะแก้ปัญหาใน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 เบื้องต้นนะครับเพราะว่าในวิชาปฏิบัติมีการวางแผนมันผิดแผนแก้อย่างไรอะไรอย่างไรแบบนี้นะครับมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีในการเรียนและทำกิจกรรมอันนี้ชัดเจนเพราะว่าเราส่งเสริมให้เขาเขาเรียกว่ามีไอเดียนะครับแสดงความสามารถได้เต็มที่นะครับรวมถึงเขาก็ปรับตัวนะครับเข้ากับเพื่อนๆเข้ากับกิจกรรมเข้ากับสถานการณ์ได้นะครับแล้วก็ในเบื้องต้นก็มีความสามารถที่จะกล้าคิดและก็ตัดสินใจเองในเบื้องต้นในบางรายวิชาที่เป็นวิชาปฏิบัติต่อเนื่องมีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือเราก็สังเกตดูแล้วเขาก็สามารถตัดสินใจแล้วก็วางแผนได้นะครับในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการใช้เครื่องมือนะครับซึ่งเหล่านี้ครับเราก็มองว่าโอเคเป็นสัญญาณที่ดีที่การที่เราส่งเสริม soft skill เข้าไปเนี่ยมันเกิดผลมันเกิดมันมันมันเห็นในเชิงเขาเรียกว่ามันเห็นสัญญาณที่ดีดังนั้นในปีต่อในปีถัดไปเราก็เลย มีแผนที่จะขยายในเรื่องของกิจกรรม soft skill รวมถึงในเรื่องของการประเมินที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมนิดนึงก็คือด้วยความที่เรามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะ เราก็ค่อนข้างเก็บภาพเก็บอะไรนะครับ เก็บภาพเก็บใช้ในการโปรโมทหลักสูตร นะครับ ซึ่งกิจกรรม Soft Skill เนี่ยมันส่วนช่วยนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์หลักสูตรนะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกครับว่าด้วยความที่เป็นหลักสูตรวิทย์เนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการมาเรียนนะครับในเรื่องของการเข้ารับนักศึกษา หลายๆหลักสูตรที่ผ่านมาของราชมงคลสุวรรณภูมิเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเหมือนกับว่า ในเรื่องของการส่งเสริม soft skill ในเรื่องของการที่นักศึกษาเนี่ยจะเข้าใจในการเข้าถึงเนี่ยมัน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 ยังไม่มากพอ เราก็เลยในเรื่องของการแนะแนวเราก็ออกไปตามปกติ แล้วเราก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับในการที่จะอธิบายนักศึกษาพยายามเข้าถึงให้มากยิ่งขึ้นนะครับให้นักศึกษาให้นักเรียนนะครับชั้นม หกเนี่ยเข้าใจในเรื่องของความเป็นหลักสูตรว่าเออหลักสูตรเราเนี่ยเราพยายามทำให้มันไม่ยากแล้วนะแบบนี้นะครับก็อันนี้คือปีการศึกษา หกเจ็ด ที่ผ่านมา แผนรับเรา ยี่สิบ คนเราก็ได้นักศึกษามาถึง สามสิบ กว่าคนนะครับอันนี้ก็เป็นความสำเร็จที่เราได้เขาเรียกว่านักศึกษาเนี่ยตอบรับมานะครับเข้ารับเข้าศึกษานะครับเกินแผนรับนะครับแล้วก็ปัจจุบันเราก็ได้เกินแผนรับมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับจากการที่เราเขาเรียกว่าเราโชว์ในเรื่องของด้านที่เป็น soft skill และทำให้นักศึกษาเนี่ยให้นักเรียนหรือผู้สมัครเนี่ยเข้าใจว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับมันจับต้องได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สรุปนะครับก็คือในเรื่องของแนวคิดนะครับจากทั้งหมดนี้นะครับ มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะครับเราสังเกตได้จากพฤติกรรมของนักศึกษาที่ดีขึ้นนะครับเราก็ทำทั้งหมดนะครับโดยผ่านกระบวนการ เค เอ็ม นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ จากองค์ความรู้ทั้งหมดที่เราได้เนี่ยเราก็ได้เผยแพร่นะครับได้ถ่ายทอดองค์ความรู้นี้นะครับ เค เอ็ม ให้กับคณะภายในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเราก็ได้ นำเสนอนะครับในระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็เหมือนที่บอกครับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของหลักสูตรเราที่จะทำให้ ผู้คนให้ให้คนอื่นนะครับบุคคลภายนอกเข้าใจว่าโอเคว่ากระบวนการของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ขอจบแต่การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับใครมีข้อเสนอแนะหรือมีคำถามก็ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะที่ที่ช่วยแชร์นะคะ แล้วก็อีกเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าตอนนี้หลักสูตรทางวิทยาศาสตร์บัณฑิต ซึ่งเป็นพวก pure science เนี่ยคือนักศึกษาก็มีลดจำนวนน้อยลง แล้วก็ ก็ชื่นชมอาจารย์มากนะคะที่สร้างหลักสูตรเทคโนเทคโนโลยีบัณฑิต แล้วก็ ดูน่าสนใจแต่ว่ามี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 ข้อสงสัยนิดนึงก็คือว่า เนื่องจากว่ามันเป็นทักษะ soft skill อะค่ะเวลาที่เราจะประเมินผลเนี่ยซึ่งซึ่งบางครั้งเราเราใช้การสังเกตอะไรอย่างเงี้ย อาอาจารย์มีแผนที่จะพัฒนาแบบประเมินยังไงให้มันดูเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะ
อ๋อโอเคครับเอ่อจริงๆแล้ว เค เอ็ม อ่าอันนี้เป็น เค เอ็ม ของปีการศึกษาปีการศึกษา หกหก หกเจ็ด ตอนนี้เราทำเราทำการประเมินแล้วครับ เรามี rubrics แล้วนะครับ เรามีการประเมิน เรามีการให้คะแนนแล้วก็แล้วก็อ่าเราเห็นแล้วว่าทักษะไหนที่มันอยู่ในระดับที่ดี ทักษะไหนอยู่ในระดับที่ว่าโอเคเราเรายังต้องพัฒนาต่อนะครับ เราอ่าเอก อ่าในเรื่องการประเมินเนี่ยมันอยู่ เค เอ็ม ของปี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 นี้ครับยังยังอยู่ยังอยู่ในกระบวนการอยู่ในกระบวนการจริงๆจริงๆอ่าในเรื่องของประเมินกระบวนการเสร็จทุกอย่างแล้ว นะครับเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็ส่งให้กับอ่าคณะกรรมหาลัยแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอ <laughs> รอดูครับว่าถ้าถ้าถ้าได้โอกาสก็ปีหน้าก็จะมาพูดถึงเรื่องการประเมินต่อครับ
ใช่ค่ะ เราฟังเราฟังอยากฟังค่ะ แล้วก็อีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องเรื่องของเนื่องจากว่า ไม่แน่ไม่อาจารย์อาจจะมีรายวิชาพวกนี้อยู่แล้วพวก Science Communication อ่ะซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า เหมือนวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องยากเนาะที่จะอธิบายให้คนเข้าใจอะไรเงี้ยถ้าเกิดอาจารย์แบบเสริมให้เด็กนักศึกษาแบบสามารถที่จะเชื่อมโยง และอธิบายอะไรของทางเคมีที่มันยากๆให้มันมันดูง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็ น่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะค่ะแต่คิดว่าอาจารย์น่าจะมีมีอยู่แล้วเตรียมไว้อยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเสริมนิดนึงนะครับ จริงๆที่เอ่ออยู่บนสไลด์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ เราทำมากกว่านี้ครับ แต่ด้วยความที่เวลามันน้อยนะครับ อย่างพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อย่างเช่นในเรื่องของอ่ากระบวนการฟิสิกส์อย่างเงี้ย ฟิสิกส์เนี่ยเราก็จะนึกถึงแต่แค่แรงเวกเตอร์ แต่เราเอาฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับแรงตึงผิว เราสอนเด็กว่าการทำ marbling art มันเกี่ยวข้องกับแรงตึงผิวอย่างไร เราก็ให้เด็กทำนะครับ เราก็ให้เด็กทำเป็นลวดลาย ซึ่งลวดลายก็เกี่ยวข้องกับศิลปะ ดังนั้นก็เป็นการเชื่อมโยงกับ soft skill ในเรื่องของการที่มีความคิดสร้างสรรค์ เด็กก็ทำ marbling art ในลายของตัวเองเลยครับ แล้วเขารู้ว่าองค์ความรู้เนี้ยมันจากกระบวนการฟิสิกส์ที่เป็นแรงตึงผิว หรือแม้กระทั่งการทำโฮโลแกรม โฮโลแกรมสามมิติที่เป็นในเรื่องของการแทรกสอด เหล่านี้ครับก็คือเราให้ความรู้และให้เด็กทำดังนั้นเด็กเขาจะเข้าใจเลยว่า อ๋อฟิสิกส์เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำนวณ มันเอาไปใช้ได้จริงประมาณนี้ครับ หรือเคมีอ่าเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งเคมีอย่างเช่นอ่ากรดเบสในชีวิตประจำวัน ให้เด็กเอาของมาเลยครับ น้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ย คือให้เขาเข้าใจว่ากรดด่างมันคืออะไร วิธีการวัดวัดอย่างไร อาจจะไม่ต้องเรียนอ่าสูตรคำนวณอาจจะมีแต่ว่าเราไม่ได้เน้นมากแต่ให้เขาเข้าใจว่า เพราะว่าเด็กปัจจุบันครับบางคนยังเขายังแยกไม่ออกเลยว่ากรดกระด่างคืออะไร แบบนี้ อย่างในของภาคชีววิทยา อันนี้ก็ยอมรับว่าเราก็ลงทุนหมดไปเยอะอย่างเช่น เรื่องของระบบนิเวศ ระบบนิเวศก็บอกว่าอ้าวก็ให้เด็กไปสำรวจ ผมไม่ทำแบบนั้นครับ ผมทำให้มันยิ่งขึ้นก็คือ ผมก็ลงทุนก็คือให้เด็กทำสวนในขวดแก้ว ให้เด็กเขาออกแบบ เป็น ดี ไอ วาย ว่าเขาอยากได้ระบบนิเวศหน้าตาเป็นยังไง อะไรแบบนี้ครับ ก็คือเพราะฉะนั้นมันมันก็คือเราพยายามเอา soft skill แทรกเข้าไป แล้วก็ให้เขาเห็นว่าโอเคมันเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน มันไม่ได้แบบ จับต้องไม่ได้ประมาณนี้ครับ
เอ่อหรือเรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นรายวิชาที่เป็นเอ่อนวัตกรรมอะค่ะพื้นฐานการพัฒนานวัตกรรมก็จะมี part ที่เป็นทำเรื่องของสื่ออย่างเช่นการถ่ายภาพ อ่าแล้วก็การทำวิดีโอเวลาที่อ่าให้เด็กเขาทำตัดต่อวิดีโอหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเสริมในส่วนของหัวข้อที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ทางด้านไบโอเทคเนี่ยเข้าไปว่าอย่างเช่นเรื่องของการหมักเงี้ยค่ะเราก็จะมีสื่อให้เขาแล้วก็ให้เขาอ่ะเอามาตัดต่อก็คือเหมือนเป็นการบังคับทางอ้อมว่าให้เขาต้องดูสื่อทุกตัวให้ครบแล้วเขาถึงจะสามารถที่จะเรียบเรียงก็คือจะมีการเขียนคอนเทนต์ก่อนเขียนข้อมูลที่จะ อัดเป็นเสียงของเขาลงไปในวิดีโออะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราก็เอาตรงนี้เข้าไปเสริม ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างค่ะอาจารย์